แม้ว่าความเคลื่อนไหวของธนาคารแห่งประเทศไทยล่าสุดเมื่อต้นเดือนมีนาคม ปี 2566 ที่ผ่านมาจะมีมาตรการที่ช่วยให้หลายคนสบายใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นบัญชีม้าหลงเชื่อโอนเงินกดลิงก์โหลดแอปดูดเงินแต่ทว่ากว่าจะสามารถบังคับใช้และธนาคารทุกแห่งร่วมมือกันได้อย่างเต็มที่อาจจะต้องใช้เวลาถึงช่วงกลางปีในระหว่างสงกรานต์นี้ Abdulthaitube ร่วมกับ Google เราอยากจะมาแบ่งปันความรู้ซึ่งถือเป็นการฉีดวัคซีนง่ายๆให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุให้ได้มีความรู้เท่าทันป้องกันภัยจากการถูกหลอกลวงแบบที่เราเรียกกันว่า Scam รับรองว่าถ้าตั้งใจดูคลิปนี้จบทุกคนจะไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนครับ 1. ทำใจให้แข็งแกร่งอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็น SMS หลอกลวง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆที่หลอกกู้เงิน หรือควบคุมโทรศัพท์และแอบทำธุรกรรมทางการเงินในโทรศัพท์แทนเรา รวมไปถึงการลักลอบขโมยข้อมูลบัตรเครดิตและนำไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆแทนเหยื่อ ซึ่งบรรดามิจฉาชีพก็จะมีเทคนิควิธีที่เปลี่ยนแปลงเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ หรือหลอกเหยื่อให้ตายใจแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดนั้นป้องกันได้ง่ายๆด้วยการเปลี่ยนแนวคิดของเราดังนี้ อย่างแรกก็คือจัดการกับความอยากได้หรือพูดง่ายๆก็คือไม่โลภครับ เพราะมิจฉาชีพจำนวนหนึ่งมักใช้เทคนิคหลอกลวงว่าเราถูกรางวัลหรือมีส่วนลดที่น่าสนใจหรือได้ของฟรีได้ตั๋วเครื่องบินฟรีเมื่อไหร่ที่ได้รับข้อความเชิญชวนแนวนี้ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยครับว่าหลอกลวงเกิน 50% ต่อมาจัดการกับความตกใจให้ได้ครับเพราะมิจฉาชีพมักใช้วิธีการขู่ให้กลัวขู่ให้ตกใจเช่นบัญชีจะถูกปิดรีบกดลิงก์ยืนยันตัวตนหรือว่าเงินจะถูกดูดออกจนหมดบัญชีถ้าไม่ทำตามนั้นตามนี้หรือบางทีอาจจะมาในรูปแบบที่มีข้อมูลเหยื่อบางส่วนแล้วเพื่อให้เหยื่อตายใจเช่นเลขทะเบียนรถนี้กำลังมีปัญหาบ้านเลขที่นี้ต้องรีบดำเนินการบางทีรู้ชื่อรู้ตัวตนของเหยื่อรู้ว่าเคยใช้บริการที่ไหนมาก่อนแล้วก็ใช้ข้อมูลเหล่านั้นเดินหน้าเข้ามาหาเหยื่อเพื่อให้หลงเชื่อง่ายขึ้นเช่นมาจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐประกันสังคมหรือจากไปรษณีย์ถ้าเจอแบบนี้ใจเย็นไว้ก่อนครับตั้งธงไว้ได้เลยครับว่าหลอกลวง อีกวิธีคือการหลอกให้เหยื่อรีบตัดสินใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีบกดรีบสแกนรีบโทรกด9เพื่อยืนยันอะไรต่างๆก็มักจะฉกฉวยการรีบของเหยื่อเพื่อให้ตัดสินใจทำสิ่งที่มิจฉาชีพต้องการถ้าเจอใครโทรมาทำทีว่าต้องรีบก็ขอให้คิดไว้ก่อนครับว่าหลอกลวงครับ และสุดท้ายคือความเชื่อใจ อันนี้เป็นมิจฉาชีพที่มีประสบการณ์สูงนะครับ พวกเขาจะใช้วิธีค่อยๆดำเนินการช้าๆ หลอกให้เหยื่อหลงเชื่อจากการตีสนิท หรือหลอกให้รัก หลอกให้มีความสัมพันธ์ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ บางทีอาจจะโทรมาปลอมเสียงว่าเป็นคนรู้จัก หรือบางทีอาจจะแฮ็กเครื่องของเพื่อนสนิทเรามายืมเงิน ไปจนถึงปลอมตัวเป็นคนเด่นดัง ดาราศิลปินก็มีนะครับ เช็คให้ดีนะครับว่าบางรายทำถึงขนาดตั้งโปรไฟล์ขึ้นมาอย่างจริงจัง มียอด Follow ยอดไลค์ มีภาพ มีคลิปครบทุกอย่าง ถ้าเจอใครแบบนี้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าหลอกลวงเช่นกันครับ 2. คิดอีกนิดก่อนตัดสินใจ จากข้อที่ผ่านมาหากใจเย็นและมีสติแล้วก็จะนำมาสู่การตัดสินใจอยู่ดีครับว่าจะคลิกหรือไม่คลิก จะกดหรือไม่กด จะสแกนหรือจะโอนหรือไม่ หรือจะเชื่อหรือไม่ เรามาดูเทคนิควิธีการที่พบเจอส่วนใหญ่กันครับ อย่างแรกคือลิงก์ที่มักจะถูกส่งมาจาก SMS หรือข้อความผ่าน inbox ของโซเชียลต่างๆ ซึ่งมีวิธีเช็คคร่าวๆ หากเป็นหน่วยงานของภาครัฐ เช็คโดยเข้า Google search หาชื่อหน่วยงานและนำ URL ที่ได้มาเปรียบเทียบกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอันที่ปลอมจะแอบคล้ายนิดนึงครับ ดูยากจริงๆ แต่ว่าต้องสังเกตให้ดี บางข้อความใช้บริการ Shorten URL หรือการแปลงลิงก์ให้สั้นลง ก็เพื่อให้การส่ง SMS ทั้งหมดนั้นส่งได้ภายในตัวอักษรที่กำหนด แต่สำหรับมิจฉาชีพแล้วการ Shorten URL นั้นก็คือเทคนิคการซ่อนลิงก์ที่ฉ้อฉลไว้นะครับ ไม่ให้เราจับผิดได้ง่ายนั่นเอง แต่ถ้าไม่ชัวร์บอกไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ชัวร์ก็อย่าคลิก หรือถ้าหากไม่คลิกเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่านโยบายใหม่ๆ ทั้งธนาคารและหน่วยงานสำคัญ ต่างก็ทราบดีแล้วครับว่าจะงดการส่งลิงก์จากนี้ไป ต่อมาคือแอปพลิเคชันต้องแยกให้ออกนะครับว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Play Store หรือ App Store นั้นดาวน์โหลดอย่างไร และแอปพลิเคชันที่อยู่นอก Store นั้นดาวน์โหลดอย่างไร ซึ่งหลักการง่ายๆครับคือไม่ดาวน์โหลดไฟล์ .apk ที่เป็นตัวติดตั้งแอปพลิเคชันจากนอก Store เด็ดขาด เพราะแอปพลิเคชันพวกนี้ส่วนใหญ่จะขอ permission หรือขอสิทธิ์ในการควบคุมเครื่อง ดูหน้าจอเปลี่ยนภาพหน้าจอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นในการทำธุรกรรมในโทรศัพท์ของเหยื่อก็จะทำได้อย่างแนบเนียน เพราะมิจฉาชีพจะใช้หน้าโทรศัพท์เปล่าๆมาบังจอไว้ และควบคุมทุกอย่างอยู่ด้านหลังนั่นเองครับ ทำให้หลายคนเงินหายโดยที่ไม่เห็นอะไรขยับบนจอเลยสักนิดนั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมันไม่น่าจะง่าย ถ้างั้นอาจจะไม่ต้องระวัง แต่ถ้าไม่ย้อนกลับไปข้อแรกที่พูดถึงลิงก์ หากใครเผลอกดลิงก์ที่ไม่ประสงค์ดี บางครั้งก็นำมาสู่การติดตั้งแอปพลิเคชัน โดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกันครับ ถัดมาคือการสแกนหรือ QR Code ที่หลายคนน่าจะระวังและกลัวกันมากนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับ เพราะถ้าเราสแกนจากแอปพลิเคชันของธนาคาร ก็จะนำไปสู่หน้าที่ยืนยันจำนวนเงินหรือบัญชีปลายทาง ก่อนที่จะกดโอนเงินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหากตรวจสอบให้ดีก็จะไม่ถูกหลอกในขั้นตอนนี้ อย่างไรก็ตามการสแกน QR Code จากนอกแอปพลิเคชันธนาคาร เช่นจาก LINE จาก Google Lens จากแอปพลิเคชันถ่ายรูปหรือแอปสแกน QR Code โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะปรากฏลิงก์ขึ้นมาก่อนให้ได้เห็น ซึ่งหากดูแล้วลิงก์ไม่ชอบมาพากลก็อย่าไปคลิกเลยเชียวครับ เพราะย้อนกลับไปที่ข้อแรกการสแกน QR Code ที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น ก็เพื่อปกปิดลักษณะของลิงก์ที่ฉ้อฉลเอาไว้นั่นเองครับ ถัดมาครับจะต้องไม่บอกในที่นี้หมายถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นส่วนตัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เบอร์โทร username เลขบัตรหรือแม้กระทั่ง password เพราะมิจฉาชีพมักจะใช้ประโยชน์ของการผสมผสานข้อมูลและนำไปประกอบร่างเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการทำอะไรแทนเหยื่อครับดังนั้นไม่บอกอะไรเลยเป็นดีที่สุดครับถ้ามีอะไรให้กรอกไม่กรอกไม่ว่าหน้าตาของเว็บนั้นจะดูน่าเชื่อถือขนาดไหนเพราะมิจฉาชีพนั้นสามารถปลอมเว็บไซต์ได้หน้าตาเหมือนกับของจริงเลยนะครับ และสุดท้ายไม่โอนให้ใครง่ายๆครับชะลอไว้สักนิดคิดอีกหน่อยครับว่าจริงหรือเปล่าเช็คอีกสักหน่อยหรือถามคนรอบตัวอีกทีครับว่าตกลงแล้วธุรกรรมนี้คือไม่หลอกลวงแน่นอนใช่ไหมแค่นี้ก็ลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะแล้วครับ 3. มาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจนะครับว่าปี 2565 ความเสียหายจากการหลอกลวงในรูปแบบโมบายแบงกิ้งเพิ่มขึ้นจากปี 2564 มีจำนวนรายการความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 79% ความเสียหายเพิ่มขึ้น 72% และสำหรับความเสียหายจากรูปแบบแอปดูดเงินมีมูลค่า 500 กว่าล้านบาท นอกจากนี้ยังมีความเสียหายที่แจ้งความออนไลน์ทางอิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลอันดับที่สูงที่สุดก็คือการหลอกลวงซื้อสินค้าออนไลน์ที่ถูกดำเนินคดีกว่า 50,000 กรณี อันดับที่ 2 คือการโอนเงินมีจำนวนกว่า 30,000 กรณี อันดับที่ 3 คือหลอกให้กู้เงิน 18,000 กว่ากรณี ส่วนการแจ้งความในกรณีที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวมีจำนวน 13,000 กว่าคดีมีความเสียหายกว่า 2,600 ล้านบาท ส่วนความเสียหายจากบัญชีม้าก็มีการอายัดบัญชีม้า 58,000 บัญชี มีการขออายัดรวม 5,500 ล้านบาท แต่ทั้งนี้มาตรการจัดการภัยเหล่านี้ถูกนำมาบังคับใช้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการป้องกันมาตรการตรวจจับและติดตามบัญชีหรือธุรกรรมที่ต้องสงสัยรวมไปถึงมาตรการการตอบสนองและรับมือกรณีที่ถูกหลอกไปแล้วธนาคารบางแห่งเริ่มไปแล้วเสร็จไปแล้วแต่บางแห่งยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงกว่าจะแล้วเสร็จทุกแห่งราวกลางปีจนถึงสิ้นปีนี้ครับ อย่างไรก็ตามต้องอาศัยพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเมื่อมีผลบังคับใช้จะช่วยแก้ไขข้อจำกัดและอุปสรรคได้เพิ่มเติมทั้งด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลธุรกรรมต้องสงสัยระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้คล่องตัวขึ้นการระงับการทำธุรกรรมได้ทันทีและการกำหนดบทลงโทษผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับบัญชีม้าที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ ฝากไว้สำหรับทุกคนก่อนจะจบลงวันนี้ครับกับเคล็ดลับ 5 ไม่ ไม่โลภไม่หลงไม่รีบไม่ลิงก์ไม่โหลดถ้าทำตามนี้ได้เงินก็จะไม่ไหลออกไปจากการถูกหลอกลวงอย่างแน่นอนครับและอับดุลขอฝากลิงก์ใต้คลิปนี้ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลดคอลเลกชันรูปภาพสวัสดีประจำวันดาวน์โหลดฟรีเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดในช่วงสงกรานต์นี้นะครับโหลดฟรีรูปภาพและอย่าลืมแชร์ลิงก์คลิปนี้เพื่อให้คนที่เรารักเราห่วงใยให้พวกเขาปลอดภัยจากภัยคุกคามออนไลน์ SaferWithGoogle SaferSongkran สวัสดีปีใหม่ครับ